มา
ครับหนึ่งสองสาม
เหินโอเวอร์ perfect จัดอะช็อตเมื่อกี้ เป็นผมว่าเหินหมุนติ้วอะ ราชางานดำยังห่างไกลจากไอ้อ้วน
รอบนี้นานหน่อย
ยอด
นึกว่าไปซะแล้ว
ยากอยู่พี่เมื่อกี้ยากอยู่ยากอยู่
เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ไประดับหมอต้องขอตำรวจไล่สี่อ่ะ
เมื่อกี้ก็ตึงพี่ตึงตึงตึงเลย
ภารกิจตองสุด
เดี๋ยวผมเติมน้ำมันแป๊บ
ครับผม เอาแบบข้างสอนอเลยปะล่ะ
ได้พี่ได้พี่ขอก็ได้
เมื่อกี้รอบพี่อ้วนนี่ฮายนะเมื่อกี้หลอกหมอมขอโพด
ไปซ่อมทีนึงพี่เดี๋ยวซ่อมด้วย
สนตลก
ดีที่ตีห้าตีหกฉันยังประกบและประกอบคำสบถให้มันออกมาเป็นเพลงที่สะกด
ยังประกอบและประกอบคำสบถให้มันออกมาเป็นเพลง กด
พี่อ้วนครับ
ครับผม
พี่อ้วนพอ stream ไหมครับพี่ตอนนี้
stream อยู่ครับ
แล้วพี่ฝากหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยว
อะไรนะครับ
มีพี่กลุ่มหนึ่งจะไปหา
อ๋อได้ครับ
ได้ครับพี่ฝากหน่อยได้ไหมครับ อะไรยังไง
อ๋อ ผม stream อยู่ช่องม่วงนะครับ ชื่อ อะไรวะเนี่ย เชอรี่ XD ครับ CHERIEXD ครับ
อ่าโอเคได้พี่เดี๋ยวมีคนไปเดี๋ยวัผมสอบแป๊บ
คร บขอบคุณครับ
พี่เดี๋ยวมีคนไปหา ซ่อมแป๊บ
โอ้มาบึ้มเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ็นดูน้องหม่องด้วยครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่มาจากช่องหม่องด้วยครับ
มีคน request มาไงบอกต้องการพี่พี่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ได้สามคนเลย request มา
เราเด็กแบบโถสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย หม่องพาบุกโอ้เยอะจริง มาดูเกมรอบพี่อ้วนนี่แหละ
ตรงนี้น่าจะไล่แล้วครับเดี๋ยวเขาบอกพี่กับพี่สองกองอะไรเงี้ย เดี๋ยวตรงนี้กองนึงเดี๋ยวไปข้างสนกอง
อ๋อ ดวงพี่ดีกับตำรวจด้วยเดี๋ย
ใช่พี่ผมเหมือนจะได้เริ่มใหม่ภารกิจ
<laughs>
เหมือนจะได้เริ่มใหม่ มีไหมพี่ฝั่งนู้น ไม่มีครับไม่มีไปเดี๋ยวไปข้างสนเลยก็ได้ครับ
หวังนั่งข้างพี่อ้วนจะโลกไหมเนี่ยไม่โลกหรอกผมไม่ทำอะไรผมพูดน้อยๆให้ พาพี่อ้วนเข้าคุกด้วยนะ โอ้แต่ได้เกิน รอบบ๊อบบี้ตึงมือเหรอเมื่อกี้
ใช่พี่ตึงๆไปเล่นไลโม่ได้แหละ เขา request มาไงคนนั้นน่ะขอแบบมันๆอะไรนั่นน่ะ
ถ้ามีเหนือมองอยู่ในรถพี่อย่าขึ้นนะครับ มันขึ้นไม่ได้รถนั่งได้แค่สองคน
ไงพี่ฝั่งนู้น โอเคหนึ่งสองสาม
โอเค พี่อ้วนส่งเสียงดังเสียงดังตอนจกปูด้วยนะ มาแล้วหนึ่ง
สี่พี่สี่จุดได้สี่แน่นอน
อยากได้สี่อยู่แล้ว คุณตำรวจครับขาดคันหนึ่งครับ เฮ้ยไม่ขึ้นสะพานได้ว่ะ ลายไหนน่ะ วับตำรวจ สวัสดีครับทุกคนครับโอ้ขอบคุณทุกคนครับ ฝาก Thongsuk ไว้ด้วย โอ้โห โหดจัดอ่ะ เกิน จะเอ๋อ่ะ
โดนนะพี่
เขาจะเอ๋เฉย
เกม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 
ใจเย็นใจเย็น ไอ้บอกโลกแล้วไอ้บอกโลกแล้ว
เอาสองพี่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 จะตกน้ำคุณตำรวจอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงได้ไหมมันจะตกน้ำมันจะตกน้ำ พี่จะมานับปะ พี่จะมานับนะ
เอาเลยเอาได้พร้อมเสมอ จริงๆเมื่อกี้ตำรวจมันดักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 
ขอโอกาส หรือว่าเรา ใช่ กดดันจริง คือเมื่อกี้มันรอดแล้วแต่มันไปโดนลายดักนะ ไอ้ปิดล้อไว้
พี่
โอ้แล้วก็เป๋าเหลืองด้วย กูได้แป๊บเดียว ไม่เคยเจอ โอ้กระเป๋าเหลือง กระเป๋าเหลืองแม่งสะท้อนแสงกู เอาโดดแล้ว ผมอะนักกีฬาเฮ้ย แม่งเอ้ยกระเป๋าเหลืองไอ้ห่า เฮล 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 เฮลกระเป๋าเหลืองอะดิ เรียบร้อย กระเป๋าเหลืองผมรอดแล้วกระเป๋าเหลืองสะท้อนแสง
20แล้วครับ
คุณตำรวจสารภาพว่าเห็นกระเป๋าผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับเด่นเลยอะ
แม่ง นอน
แรกก็เห็นแต่ตัวคนดำเลยนะแต่เห็นกระเป๋ามันข้างหลังชัดแจ๋วเลย
ตอนแรกก็ลางๆใช่ไหมครับ
ใช่คนน่ะลางแล้วแต่กระเป๋าไม่ลาง
กระเป๋าเหลืองทำเพจ
เอ่อ20แล้วครับมารับหน่อยครับรถตกน้ำ
กระเป๋าเหลืองทำเหตุ
ผมได้กระเป๋าเหลืองคนหนึ่งอะ
น้องซาลาเปาเป็นเหตุ คือจริงๆถ้าผมว่าผมไม่ใส่กระเป๋าเหลืองผมรอดแม่งเอ้ยกระเป๋าเหลืองเป็นเหตุจริงผมว่าแล้ว เพราะว่ามันเรืองแสงในน้ำด้วย เออ ผมไม่มีบัตรเจลด้วยผมเจลไปหมดละ กระเป๋าเหลืองเป็นเหตุ โอ้ย คือตำรวจตอนแรกไม่เห็นผมแล้วแต่น่าจะเห็นเพราะกระเป๋าเหลืองชัวร์ๆ เออเซ็งเลยไม่มีเวลาถอดน้องกันดิ มองออกเอาไทยเลยเหรอ เอ้ยไม่รอดเลยผม ทำภารกิจเขาล่มไหมเนี่ย หายูทูบพี่ว่าน้องสุขตบปุน กับหม่องเกมกระเป๋าเหลือง โอ้ไม่มีบัตรอันเจลด้วยมันเก็บไปหมดละ บอกหม่องลาก่อน ภารกิจล้มเหลว
ครับสวัสดีครับผมนักเรียนตำรวจจอขออนุญาตค้นตัวตรวจบัตรนะ
ครับ
ปูนหนึ่งถุงก็ปรับ1,000จำคุก5 นาที
ครับผม ไม่มีอันเจลโอ้น้อง สนับสนุนกาชานะพี่โหขอบคุณมากครับ เขาให้พาพี่ใหม่ไปใหม่อีกครั้งนับต่ออ๋อ และกูเกม ชื่อคดีเกมกาชา ผมใส่อะไรเรืองแสงเยอะไง รอดมา12 ครั้ง หม่องจุดห้า70กว่าครั้งเกมเพราะพาโบขึ้นรถด้วยครั้งแรกเงี้ยแหละ รองหัวหน้าแก๊ง มันจะไม่ค่อยถูกอะไรพวกนี้ ฮัลโหลครับ
พี่อ้วนพี่อ้วนพี่เอ้า
ผมเกมเพราะกระเป๋าเหลืองอะเด
อะไรอย่างนั้นน่ะ
ตำรวจมันไม่เห็นแล้วแต่ว่ากระเป๋ามันเรืองแสงอะ
อ๋อไอเราก็พาภาษามาน้ำขุ่น ว่าแล้วแหละ
ไม่รอดแล้วแต่ว่ากระเป๋าเหลืองมันทำพิษอะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ แก๊งพี่มีรถไหมครับรถนำสองยังอยู่ไหม
R32เหรออยู่กับบอสมั้ง
ใช่ ตอนนี้เขาอยู่ไหมครับ
เดี๋ยว
ลองถามเขาได้ไหมครับ
ได้จะยืมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้อาร์มสองคุณลีอาเขาอยู่ไกลมาก
อ๋อได้เดี๋ยวผมถามให้ครับผม
ไม่มีใครเปิด ได้
พี่เป็นคนที่13เกมคนแรกอย่างเศร้าคือ13คนไม่เกมเลยเหรอมาเกมที่พี่คนเดียวคนแรกเหรอ กระเป๋าเหลืองแว่นสะท้อนรองเท้าแดงครบเลยสบายสบายธรรมดาบอสอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหลครับบอสทำอะไรอยู่ครับบอส
ฮัลโหลพี่
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังกระโดดร่มพี่
กระโดดร่มที่ไหนอ่ะ
ตอนเนี้ยอยู่แถวเมืองบนพี่
โอ้โหจะยืม R32 ซะหน่อย
ฮะเดี๋ยวผมไปพี่จะเอาเหรอ
ใช่ใช่จะยืมแต่ว่าบอสอยู่เมืองบนนะ
ใช่
อันนี้อยู่บนร่มปะ
ยังกำลังกระโดด
โอเคโอเค
ไม่ให้ผมไม่ให้แป๊บหนึ่ง5 ที
โอเคครับ
เดี๋ยวเอาไปให้ 5 ทีแป๊บเดียวผมรีบโดดเลย
โอเคโอเคครับ
ไหนหมูมันอยู่ตรงไหนนะพี่
นี่ไง
อยู่ใกล้
นี่ใครอ่ะ
ใกล้ๆเลย
อยู่ไหนอะ อยู่ตรงไหน
บ๊อบบี้นี่ใครอ่ะ
เออ
<laughs> บอสกูเนี่ย
โอ้ย
เอางี้ไหมโดดลงมาดิ
ผมยืมรถไปทำภารกิจก่อนบอส
ผมทำแบบผมไปทำเทระยำมาพี่
เอางี้นะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน บอสรถซ่อมยังอ่ะ
ขอในการเป็น
ฮะยังไม่ได้ซ่อมมา
ไปเบิก
กล่องซ่อมมาผมมี
ผมไปทำภารกิจกับหม่องก่อน
อ๋อสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เบ่งพี่เบ่งคิวต่อไปนะพี่
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวพี่ร้อนแป๊บนึงคิวต่อไปเลย
บอสเดี๋ยวบอสไปด้วยรอบหน้า
ฮะ
ช่วยภารกิจเขา
แต่ว่าผมแต่งตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้ได้พี่
ผมไปทำเทรนมา
ไปทำอะไรมาบอส
ผมไปก่อเรื่องมานิดหน่อย
โอ้ตลอดอะบอสอะบ๊อบบี้บอกบอสที่รอตรงอยู่เนี้ย
จัดไป
โทษทีครับบอสผมแปลกๆอะ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
ผมได้ลองหลายคันละตอนนี้ทั้งสอง ผมอยากรู้เหมือนกันว่าแบบยังแล้วยังครบยังไม่ครบเลยอยากรู้เหมือนกันว่าอาร์มสองแบบมันเหมือนกันหรือเปล่าเขาเหมือนกันหรือเปล่า
ครบยัง มันมีคันของมูแกนอะสีม่วงอะผมว่าเลี้ยวดีนะคันนั้นอะ
แต่ละคันไม่เหมือนกันจริง
ไม่เหมือนไม่เหมือน ที่ผมลอง test มาของมูแกนนะครับสีม่วงอ่ะ น่าจะเลี้ยวดีสุดละ มีไหม
พี่มี
อะไรครับ
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยเดี๋ยวมองพาบอสเหวงไป เงียบว่ะเราจะไม่มา มาละสอง สามสี่
ชุดเต็มในบ้าน
<laughs> ชุดเต็ม ลืมอีกแล้ว ผมถอดของออกหมดแล้ว ไปครับผมถอดน้องหมีอะ อันนี้น่าจะเลี้ยวยากกว่า เหินโอเวอร์วะเนี่ย ครับส่งก็หลุดแล้วนะ ขวาหน่อยโหสวยจัด โอ้เขามาดักเลยอะ
อยู่ข้างบนจ้าเขายืนลงข้างล่างเขายืนมาลงข้างล่าง
โอเวอร์สวยจัด
หลุดแน่นอนพี่คันเมื่อกี้ไม่เห็น ดีครับเมื่อกี้
ไอ้คันที่มาดักไม่เห็นเหรอ
ลง ใช่ครับเมื่อกี้ลงหลังเสาพอดีเลยเมื่อกี้ลงข้างล่าง
สวยจัดหลุดละ ของจริงจัด แต่มันดักโหดจัดเลยอะแต่มันไม่เห็นได้ไงวะ
อันนี้ซ้ำเลยซ้ำเลย นับแต้มต่อเลยซ้ำเลยครับ
ย้ำเลยใช่ไหม
ย้ำเลยย้ำเลย
คันนี้มันไม่สะบัดแต่มันแข็งแข็งอะ ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ ต้องใช้เบรกเยอะหน่อย
ย้ำ
มันพี่แป๊บนะเดี๋ยวพี่ยืนรอแล้วนะครับเดี๋ยวผมถอยแป๊บ
กล่าวขึ้นสะพานแล้ว มา
ครับหนึ่งสองสาม
เหินโอเวอร์ perfect จัดอะฉันเมื่อกี้ เป็นผมว่าเหินหมุนติ้วอะ ราชางานดำยังห่างไกลจากไอ้อ้วน มีเพื่อนมีเพื่อนแต่ตรงนี้มันไกลนะไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า
น่าจะกำลังมาน่าจะว่างนะครับหน้าเขาเนี่ยแบบไล่หลุดปุ๊บก็น่าไปรอสอนอน รอเคสขึ้น
ใช่ผมว่า อันนี้น่าจะไกล
มาละรอขึ้น
มาแล้ว
ไปลงน้ำใส่ละ
สี่มองเต็ม หมองแม่งคุมรถดีจัด ไม่ทันนะตำรวจ อ๋อเหินลงไปข้างล่างเฉยตำรวจ
รถเขาแรงครับรถเขาแรงเขาแบบนี้แหละ เป็นยิ่งเป็นมาเซียเขายิ่ง
เขาไม่ค่อยเบรกอะนะ
ใช่ครับ ยิ่งห่างเงี้ยแหละมันเขาจะแบบเร่ง
หมองขับโหดจัด ต้องเอาบอสไปสู้
จริงๆมันมาเซนี่คือไว้ปรับ GTB แล้ว
ใช่
ผมว่าเพราะว่ามันเหินลงสวยครับแล้วมัน โอเคเก็บก่อนพี่
เอาปูนไปไหมฮะ
พี่ไม่เอาหรอครับ พี่เอาไปก็ได้นะครับเอาไปเลยครับ
อ๋อโอเค เกิดเป็นแบดบอยของ ภารกิจลุล่วง
ไอ้ว่าเดี๋ยวรู้เองต่อเลย
ได้ครับไปส่งผมที่สยาม
นะครับ
พาบอสไปเฉิด บอสอยู่หรือเปล่าบอสผมชอบมืดพเนจรด้วย
แต่ทางนี้เราไปขับเจอเขาอีกเขาอาจจะไล่ต่อ ตำรวจเอาสุดครับพอเกียร์ก็นั่นแหละโดนสุ่มเสี่ยง
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่แบบ
เขาชอบ
โดนอะไรเลยนะ
เขาชอบดักกระลาดอะ
ใช่ใช่
ไปไหนอะ
อยู่ข้างล่างครับ
เดี๋ยวโทรหาบอสผมจับตัวยาก
ได้ครับได้
บอส บอสไปไหนบอส
โอ้พี่วัน
บอสอยู่ไหนครับ
เนี่ยกำลังกลับไปพี่เดี๋ยวครับอยู่โรงพยาบาล
อ๋ออยู่โรงพยาบาลโอเคโอเคผมรอที่เดิมนะ
ครับพี่
ครับ อยู่โรงพยาบาลแป๊บหนึ่ง
โอเค แล้วแก๊งพี่เน้นทำงานดำไหมครับ เน้นไหมทำงานดำไหมทำงานดำกันปะ
อะไรนะ มีครับบอสทำ แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่ง
อ๋อ เห็นวิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่คันนี้
บอสอะทำงานดำทั้งวันอะไม่ค่อยทำอย่างอื่นหรอก
อ๋อ เดี๋ยวกันนะพี่
คืออะไรงง
ไป
ครับ
ช่วยเขาทำภาร